นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอน้อมไหว้แด่คุณพระศรีรัตนตรัย ขอน้อมนมัสการพระเถรานุเถระ นับถือฮักแพงนิสิตนักศึกษาเบิดทุกอาจทุกองค์เด้อขะน้อยเด้อ และก็ขอเจริญพรศรัทธาอดตนญาติโยมทั้งหลายที่ได้รับชมรับฟังคลิปของขะน้อยเนาะ ขอเจริญพร ขะน้อยเองมีชื่อว่าพระสุขใสนวลสำราญ นักศึกษาภาษาอังกฤษปีที่สอง จะได้มาบรรยายเกี่ยวกับขันธ์ห้า ขันธ์ห้านั้นแม่นหยัง ขันธ์ห้าในที่นี้บ่แม่นว่าเป็นเทียนขันธ์ห้า หรือว่า โอ้ ขันมีดอกไม้ห้าคู่ เทียนห้าคู่ บ่แม่นจั่งซั้นเนาะ แต่ว่าขันธ์ห้าในที่นี้ตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นได้ตรัสไว้ว่า จะมีห้าอย่างก็คือ หนึ่ง รูป เวทนา สัญญา สังขาร และก็วิญญาณ นี่คือขันธ์ห้าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะ จะบ่แม่นโอหรือว่าขันธ์เด้อ รูป รูปในที่นี้เป็นแนวใด ก็คือ รูปคือสิ่งที่ประกอบด้วยดินน้ำลมไฟ หรือว่าดินน้ำไฟลม สิ่งต่างๆที่เราจับบายได้ หรือสิ่งที่แตกสลายได้ นั่นเอิ้นว่ารูป เช่นร่างกายของคนเรา ร่างกายของคนเราจะประกอบด้วยสี่อย่างก็คือดินน้ำไฟลม สิ่งที่เกิดก่อนก็คือดิน ดินก็คือเนื้อหนังมังสา ร่างกายของคนเราที่อยู่ในท้องแม่ จากนั้นก็ตามมาด้วยน้ำ น้ำก็คือน้ำเลือด น้ำเยื่อง หรือว่าน้ำเหลืองในร่างกายของคนเรา และสิ่งที่ตามมาอีกก็คือไฟ ไฟในที่นี้ก็คือเป็นอุณหภูมิ รู้ร้อน รู้หนาว และอันสุดท้ายก็คือเมื่อเราเกิดจากท้องแม่ออกมาแล้ว อ่า นั่นก็คือเราหายใจได้แล้ว นั่นก็คือลม ดังนั้นพระพุทธเจ้าเพิ่นจึงตรัสว่า เพิ่นจึงตรัสว่า ในร่างกายของคนเราจะประกอบด้วยดินน้ำไฟลม และถ้าเราตายไปสิ่งที่จะไปก่อนก็คือลม ແລ້ວກະໄຟ ແລ້ວກະນ້ຳ ແລ້ວກະດິນ ກໍຄືລົມໄປກ່ອນ ຈາກນັ້ນຈຶ່ງອຸນຫະພູມໃນຮ່າງກາຍຂອງເຮົາບໍ່ມີແລ້ວ ແລະສິ່ງທີ່ຕາມມາອັນທີສາມກໍຄືນ້ຳ ນ້ຳເຍືອງ ນ້ຳເຫຼືອງ ນ້ຳເລືອດໃນຮ່າງກາຍຂອງເຮົາກໍຈະແຕກສະຫຼາຍໝົດ ແລະສິ່ງສຸດທ້າຍທີ່ຍັງກໍຄືຮູບຮ່າງ ຫຼືວ່າ ອ່າ ກະດູກ ນັ້ນກໍຄືຮູບ ຈະລຽງກັນເລີຍ ດິນ ນ້ຳ ໄຟ ລົມ ລົມ ໄຟ ນ້ຳ ດິນ ຈະລຽງກັນເລີຍ ນີ້ກໍຄືຮູບ ແລະອັນທີສອງກໍຄືເວທະນາ ເວທະນານີ້ເປັນແນວໃດ ກໍຄືເວທະນານີ້ຈະມີອາການສາມຢ່າງ ກໍຄືມີທຸກ ມີສຸກ ແລະກໍເສີຍໆ ນັ້ນກໍຄືເວທະນາ ຫຼືເອີ້ນງ່າຍໆວ່າ ອ່າ ຄວາມຮູ້ສຶກກໍໄດ້ ສາມກໍຄືສັນຍາ ສັນຍາກໍຄືຄວາມຈຳໄດ້ໝາຍຮູ້ ກໍຄືເຮົາຈື່ບໍ່ວ່ານີ້ເຮົາກິນຫຍັງ ເຮົາເວົ້າຫຍັງໄປ ເອີ ນີ້ກໍຄືສັນຍາ ຄວາມຈຳໄດ້ໝາຍຮູ້ເນາະ ແລ້ວສັງຂານເດ ສັງຂານຄືຫຍັງ ເປັນແນວໃດ ສັງຂານກໍຄືຄວາມຄິດປຸງແຕ່ງ ຄິດເອງເອີເອງ ຄິດເລື່ອງນັ້ນເລື່ອງນີ້ ເວົ້າເລື່ອງນັ້ນເລື່ອງນີ້ ນີ້ກໍຄືສັງຂານ ແລ້ວກໍອັນທີ່ຫ້າກໍຄືວິນຍານ ວິນຍານ ຫຼາຍຄົນຈະຄິດວ່າວິນຍານກໍຄືວິນຍານທີ່ລ່ອງລອຍໄປຕາມອາກາດ ຫຼືເອີ້ນວ່າຜີເນາະ ບາງຄົນຫຼາຍຄົນອາດຈະຄິດຈັ່ງຊີ້ ແຕ່ວ່າວິນຍານໃນທີ່ນີ້ກໍຄື ອ່າ ສິ່ງທີ່ຮັບຄວາມຮູ້ສຶກໄດ້ ຫຼືມັນຈະຢູ່ໃນອາຍະຕະນະທັງຫົກ ກໍຄື ຫູ ຕາ ດັງ ລີ້ນ ກາຍ ໃຈ ສິ່ງເຫຼົ່ານີ້ຈະໄປຮັບຄວາມຮູ້ສຶກວ່າ ຮູ້ໜາວ ຮູ້ຮ້ອນ ຮູ້ເຢັນ ອ່າ ຮູ້ວ່າແຊບ ຮູ້ວ່າເໝັນເນາະ ຄວາມຮູ້ສຶກເຫຼົ່ານີ້ຈະໄປຮັບຮູ້ອາການຕ່າງໆ ດັ່ງນັ້ນເພິ່ນຈຶ່ງຕັດວ່າເປັນສິ່ງທີ່ຮັບຮູ້ອາລົມ ຫຼືທາງນອກເພິ່ນຈະມັກເອີ້ນວ່າອະໄວຍະວະທັງຫ້າ ແຕ່ທາງເຮົາກໍຄືມີຫົກ ກໍຄືຫູ ຕາ ດັງ ລີ້ນ ກາຍ ໃຈ ສິ່ງເຫຼົ່ານີ້ຈະຮັບຮູ້ອາລົມທຸກຢ່າງ ນີ້ເອີ້ນວ່າວິນຍານ ນີ້ແຫຼະເພິ່ນວ່າຂັນຫ້າຈະມີຮູບ ເວທະນາ ສັນຍາ ສັງຂານ ແລະວິນຍານ ມີຫ້າຢ່າງ ນີ້ແຫຼະຂັນຫ້າທີ່ແທ້ຈິງຕາມຄຳສອນຂອງພະສຳມາສຳພຸດທະເຈົ້າທີ່ແທ້ຈິງ ຈະເລີນພອນ.